คุณเคยได้ยินเสียงที่ดังและแปลกประหลาดจนขนลุกซู่บ้างไหม เสียงที่ดังเสียจนคุณคิดว่ามันอาจมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา หรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวที่เรายังไม่เข้าใจ ถ้าเคย หรือถ้าไม่เคย แต่คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องลึกลับเกี่ยวกับโลกของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเสียงปริศนาที่ดังที่สุดเสียงหนึ่ง เท่าที่มนุษย์เคยบันทึกได้จากใต้ทะเลลึก นั่นคือ The Bloop เสียง The Bloop ถูกบันทึกได้ครั้งแรกในปี 1997 โดยเครือข่ายไมโครโฟนใต้น้ำขนาดใหญ่ ที่ติดตั้งโดยองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติ หรือ NOAA ของสหรัฐอเมริกา เครือข่ายนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตรวจจับเสียงความถี่ต่ำที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินกลับไม่ใช่แค่เสียงจากการสั่นสะเทือนของเปลือกโลก แต่มันคือเสียงที่ดังผิดปกติ ดังมากจนไมโครโฟนที่อยู่ห่างกันกว่า 5,000 กิโลเมตร ยังสามารถจับมันได้ เสียง The Bloop มีลักษณะเฉพาะตัว มันเป็นเสียงความถี่ต่ำที่ค่อยๆ เพิ่มระดับความดังขึ้น แล้วค่อยๆ ลดระดับลง คล้ายกับการบีบแตรยาวๆ ใต้น้ำ แต่มันดังกว่าเสียงแตรธรรมดามาก ดังจนน่าตกใจ เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำเสียงนี้มาวิเคราะห์ พวกเขาพบว่ามันมีความถี่อยู่ในช่วงที่สิ่งมีชีวิตหลายชนิดสามารถสร้างได้ แต่ความดังของมันนั้น มหาศาลเกินกว่าที่สัตว์ทะเลชนิดใด ๆ ที่เรารู้จักจะสามารถทำได้ ก่อนที่เราจะไปต่อ เรามาทบทวนหลักการพื้นฐานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเสียงและการเดินทางของเสียงในน้ำกันก่อนดีกว่า เสียงคืออะไร จริงๆ แล้วเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของโมเลกุลของสสาร เมื่อเราพูด โมเลกุลอากาศรอบๆ ปากของเราก็จะสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนนี้จะส่งต่อไปยังโมเลกุลอากาศที่อยู่ใกล้เคียง และส่งต่อไปเรื่อยๆ เหมือนกับที่เราโยนหินลงในสระน้ำแล้วคลื่นก็จะแผ่กระจายออกไป การสั่นสะเทือนนี้เมื่อเดินทางมาถึงหูของเรา ก็จะทำให้แก้วหูของเราสั่นสะเทือน และสมองของเราก็จะตีความการสั่นสะเทือนนั้นเป็นเสียง ความเร็วของเสียงจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชนิดของสสารที่เสียงเดินทางผ่าน ในอากาศเสียงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 343 เมตรต่อวินาที แต่ในน้ำเสียงเดินทางได้เร็วกว่ามาก ประมาณ 1,480 เมตรต่อวินาที นั่นเป็นเพราะว่าโมเลกุลของน้ำอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าโมเลกุลของอากาศทำให้การสั่นสะเทือนส่งต่อได้ง่ายกว่า นอกจากนี้ความเร็วของเสียงในน้ำยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความเค็มและความดันของน้ำอีกด้วย ยิ่งอุณหภูมิสูง ความเค็มมาก หรือความดันสูง เสียงก็จะเดินทางได้เร็วขึ้น ทีนี้ลองนึกภาพการทดลองง่ายๆ เพื่อให้เห็นภาพการเดินทางของเสียงในน้ำชัดเจนขึ้น สมมุติว่าเรามีลำโพงใต้น้ำที่สามารถปล่อยเสียงความถี่ต่ำได้ และเราก็มีไมโครโฟนใต้น้ำหลายตัวที่วางอยู่ห่างจากลำโพงเป็นระยะทางต่างๆ กัน เมื่อเราเปิดลำโพง เราก็จะพบว่าไมโครโฟนที่อยู่ใกล้ลำโพงจะได้ยินเสียงดังกว่าไมโครโฟนที่อยู่ไกลออกไป นั่นเป็นเพราะว่าพลังงานของเสียงจะลดลงเมื่อเสียงเดินทางไปไกลขึ้น คล้ายกับแสงไฟฉายที่ส่องไปในที่มืด ยิ่งส่องไปไกล แสงก็จะยิ่งจางลง นอกจากนี้เรายังสามารถทดลองเรื่องการสะท้อนและการหักเหของเสียงในน้ำได้อีกด้วย สมมุติว่าเรามีแผ่นวัตถุขนาดใหญ่ที่ทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน วางอยู่ในน้ำ เมื่อเราปล่อยเสียงจากลำโพงใต้น้ำ เสียงบางส่วนจะสะท้อนกลับจากแผ่นวัตถุ และเสียงบางส่วนจะหักเหผ่านแผ่นวัตถุ มุมของการสะท้อนและมุมของการหักเหจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัสดุที่ทำแผ่นวัตถุนั้น ปรากฏการณ์นี้เป็นหลักการพื้นฐานที่ถูกนำไปใช้ในการทำงานของโซนาร์ SONR Sound Navigation and Ranging ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจใต้น้ำ โซนาร์ทำงานโดยการส่งคลื่นเสียงออกไปในน้ำ แล้วรอฟังเสียงที่สะท้อนกลับมาจากวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในน้ำ จากเวลาที่เสียงใช้ในการเดินทางไปและกลับ และจากทิศทางของเสียงที่สะท้อนกลับมา เราสามารถคำนวณหาตำแหน่งรูปร่างและขนาดของวัตถุนั้นได้ โซนาร์ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางในการเดินเรือ การประมง การสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซน้ำมัน และการวิจัยทางทะเล กลับมาที่เรื่องของ The Bloop อีกครั้ง เมื่อนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าเสียงนี้ดังผิดปกติ พวกเขาจึงเริ่มทำการวิเคราะห์อย่างละเอียด พวกเขาพยายามเปรียบเทียบเสียง The Bloop กับเสียงที่เกิดจากสัตว์ทะเลต่างๆ ที่เรารู้จัก เช่น วาฬ แมวน้ำ และปลา แต่ก็ไม่พบว่าเสียงของสัตว์ชนิดใดมีความคล้ายคลึงกับเสียง The Bloop เลย นอกจากนี้พวกเขายังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่เสียง The Bloop อาจเกิดจากกิจกรรมทางธรณีวิทยา เช่น แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิด หรือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก แต่ก็ไม่พบหลักฐานที่สนับสนุนสมมุติฐานเหล่านี้ ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า The Bloop อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน บางคนถึงกับจินตนาการว่ามันอาจเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานอย่างแครกเคนหรือสัตว์ร้ายในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปและนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขาก็ค่อยๆ ตัดความเป็นไปได้นี้ออกไป เหตุผลก็คือ ถึงแม้ว่าสัตว์ทะเลขนาดใหญ่จะสามารถสร้างเสียงที่ดังได้ แต่เสียงของพวกมันก็มักจะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากเสียง The Bloop นอกจากนี้เสียงของสัตว์ก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงตามพฤติกรรมของมัน แต่เสียง The Bloop กลับมีความสม่ำเสมอ และไม่มีรูปแบบที่ซับซ้อน แล้วถ้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด หรือกิจกรรมทางธรณีวิทยา แล้วอะไรคือต้นกำเนิดของเสียง The Bloop ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็พบคำตอบที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด นั่นก็คือ Ice Quake หรือ Cryoseism ซึ่งก็คือแผ่นดินไหวที่เกิดจากการแตกตัวของน้ำแข็งขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเขาน้ำแข็งไอซ์เบิร์ก ภูเขาน้ำแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่แตกออกมาจากธารน้ำแข็ง เกรเซีย หรือแผ่นน้ำแข็งไอซ์ชีตแล้วลอยลงสู่ทะเล เมื่อภูเขาน้ำแข็งเคลื่อนที่ พวกมันอาจชนกับพื้นทะเล หรือชนกับภูเขาน้ำแข็งก้อนอื่น ๆ การชนกันเหล่านี้อาจทำให้เกิดการแตกตัวของน้ำแข็งอย่างรุนแรง ซึ่งจะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นเสียงความถี่ต่ำ และคลื่นเสียงเหล่านี้สามารถเดินทางได้เป็นระยะทางไกลมากในน้ำทะเล ในปี 2005 นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเสียง The Bloop โดยใช้ข้อมูลจากไมโครโฟนใต้น้ำที่ติดตั้งอยู่บริเวณใกล้กับทวีปแอนตาร์กติกา พวกเขาพบว่าเสียงที่มีลักษณะคล้ายกับเสียง The Bloop ถูกบันทึกได้หลายครั้ง และเสียงเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่มีการแตกตัวของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ในบริเวณนั้น จากการวิเคราะห์นี้ นักวิทยาศาสตร์จึงสรุปได้ว่าเสียง The Bloop น่าจะเกิดจากการแตกตัวของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ในทวีปแอนตาร์กติกา ถึงแม้ว่าการค้นพบนี้จะช่วยไขปริศนาของเสียง The Bloop ได้ แต่ก็ยังมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ ตัวอย่างเช่น ทำไมเสียง The Bloop ถึงดังผิดปกติ อะไรคือกลไกที่ทำให้การแตกตัวของภูเขาน้ำแข็งสามารถสร้างเสียงที่ดังได้ขนาดนั้น และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะส่งผลต่อความถี่และความรุนแรงของการแตกตัวของน้ำแข็งอย่างไร การศึกษาเสียงใต้น้ำเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมทางทะเล และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ดีขึ้น เสียงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสำรวจโลกใต้น้ำ เพราะมันสามารถเดินทางได้ไกลกว่าแสง และสามารถทะลุทะลวงผ่านวัตถุต่างๆ ได้ นอกจากนี้เสียงยังเป็นช่องทางสำคัญในการสื่อสารของสัตว์ทะเลหลายชนิด การศึกษาเสียงใต้น้ำจึงช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรม และความสัมพันธ์ของสัตว์ทะเลเหล่านี้ได้ ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเสียง แต่เรื่องจริงแล้ววิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเสียงนั้น ถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง ตัวอย่างเช่น ในทางการแพทย์ เราใช้คลื่นเสียงความถี่สูง ในการวินิจฉัยโรคต่างๆ เช่น การอัลตราซาวด์ที่ใช้ในการตรวจดูทารกในครรภ์หรือการตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะภายในร่างกาย ในทางวิศวกรรม เราใช้คลื่นเสียงในการตรวจสอบรอยร้าวหรือความเสียหายในโครงสร้างต่างๆ เช่น สะพาน ตึก หรือเครื่องบิน ในอนาคตเราอาจได้เห็นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใช้ประโยชน์จากเสียงมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น เราอาจมีอุปกรณ์ที่สามารถแปลภาษาของสัตว์ทะเลได้ทำให้เราสื่อสารกับพวกมันได้โดยตรง หรือเราอาจมีระบบที่สามารถตรวจจับและทำนายการเกิดสึนามิได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลจากเสียงใต้น้ำ เรื่องราวของ The Bloop เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของวิทยาศาสตร์ ที่ผสมความลึกลับและความท้าทาย มันแสดงให้เห็นว่าโลกของเรายังมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกมากมาย และวิทยาศาสตร์ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการไขปริศนาเหล่านั้น ถึงแม้ว่าเรารู้แล้วว่า The Bloop ไม่ได้เกิดจากสัตว์ประหลาดใต้ทะเล แต่การค้นพบนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรื่องราวนี้หมดความน่าสนใจลงไปเลย เพราะมันทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และความสำคัญของการศึกษาเสียงใต้น้ำ การศึกษาเรื่อง The Bloop ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าเราไม่ควรด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไป เมื่อเราเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่เราไม่เข้าใจ เราควรเปิดใจรับฟังข้อมูลต่างๆ อย่างรอบด้าน และพยายามวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นอย่างเป็นระบบก่อนที่จะสรุปว่ามันคืออะไร การคิดอย่างมีวิจารณญาณ critical thinking เป็นทักษะที่สำคัญในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และในการใช้ชีวิตประจำวัน สุดท้ายนี้หวังว่าเรื่องราวของ The Bloop จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสนใจวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ทางทะเล ธรณีวิทยา หรือฟิสิกส์เกี่ยวกับเสียง โลกของเราเต็มไปด้วยความรู้ที่รอให้เราค้นพบ และวิทยาศาสตร์ก็เป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่ความรู้นั้น อย่ากลัวที่จะตั้งคำถาม อย่ากลัวที่จะสงสัย และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้